เออเยอะได้ เออมันเยอะ เออมัน เออนั่น โอ้ย โหดหลาย
ได้แล้วก็อ้อยตัวบัดนี้นี่วะย่างเล่นได้ย่างเล่นอ้อยตัวบัดนี้ ย่างเล่นโอ้ยบักงอกลูกอ้อย
สองคนฝั่งนี้ร้อยปีนะครับ
ร้อยกว่าเลย
ฝั่งนู้นยังไม่ถึงห้าสิบนะครับอายุ รวมกัน ฝั่งนี้ได้ร้อยแล้วนะครับ ถ้าวัดกันที่อายุนี่ฝั่งนี้ชนะขาด เดี๋ยวไปอาคารพลานของเขาวัน เดี๋ยวไปอาคารพลานของเขาวัน
สองคู่นี่ขั้นขามเขียวกับที่ ดูอยู่เด้อ
โอ้ลอยพอดีนี่ ลอยพอดีนี่
ไป
ไปสารคาม ได้ยินนกเป่าไว้อยู่
เจ้าผู้ใดผู้ที่สามก็ถามดู
ยินเป่า
พี่น้อยเบิ่งก่อนพี่น้อย
เพราะเพราะว่าเขานัดกันไปเตะเตะก็ซ้อมกันแล้วซ้อม
เอาหน่อยเอา
บางอย่างก็ตีตัว หน่องตัวตัว เออแมนแมน ซ้อมนี่มันเพื่อนมันดีซ้อมนี่ ขามเคี้ยวกันได้แล้วแล้วก็ เป่าน้ำไว้สอบมาเทียนเนาะเป่านัดเนาะ นักการบอกว่าอยากเรียกข้ามเขียวครับมาไวครับมาให้ไว ท่าพระมารอแล้วครับท่าพระ โอ้ บ้านท้องหลังอยู่ท่าไหนครับไอ้ บ้านท้องหลางบ้านท้องหลางทางท้องหลางทางไหนบุ อ้อยอ้อยกินเบิดละมั้งจะเอิ้นผมไปพี่แจม
ไหลมาไหลมา ไหลมาเราเรา ไหลมา ไหลเข้าเข้าสิสอง
ฝั่งนี้ร้อยปีนะครับอายุรวมกัน
ปาดปาด
สดจะบทเก่าได้หรือไม่ ถ้าเกมสามเล่นฝั่งนี้นะครับ
ต่ออะไรเองเลยเอง
<laughs>
ไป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 
โอ้แถวบันตุ้ม
ไปจำ
บกล้าไปแล้วครับไอ้ยานโควิด
ฮะวันก็ก็
เรียบร้อยดี เรียกข้ามเขียวเข้าไปนักกาเดียวนักกาเราสู่วัดแล้วครับผม ผมก็อ่านกินนักกาเหมือนกันครับ
ไปมาไปมา ไปนู่นมา จอจำ
เกือบดีมากครับนี่ เกือบ บ้าลูกนี้ บอลลูกเตะเต็มหลอดเกี่ยวคือฝ่าแตกพอหน่อยมันลูกสินขอว่าเกี่ยวจังลูก ลูกเขาเตะเต็มหลอดไม่ได้เกี่ยว ลืมคาตั้งกล่องมานำครับโอ้ย เริ่มจะปวดแขนแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม ขอเพจหน่อยเนี่ย มันบ่หน่อยแล้วไอ้เที่ยวเจ้า ตกมาไว้ก้อนไหนตกมาไว้ก้อนอยากกินแพ้หน่อย <laughs> นี่แน่โอ้โห
อ่ะชี้เลยเว้ย
หยอดลงมังก็เลยนะครับจนว่าสิฮับได้อีกละ
ว้าวเดี๋ยวนะ สุดยอดเลยว่ะ
น้องเฟรมกระทืบมาลูกนี้ นี่น้องนาแม่เนี่ยน้องกดที่เขียว
เอาเบียร์ เอาเบียร์มาแล้วกันเนาะ มาดิ
ขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ เรียบร้อย ข้ามเขียวนะครับ ใช่เกิดว่าแม่
ตีไป
เดี๋ยวกูนี่แล้วเนาะกูอ่านกินมึงเนี่ยนี่ ติดเกี่ยวครับลูกนี้ อายุร้อยปีบอกว่าเรียบร้อย
โอ้กูนี่จอนสามปีเพราะว่าปีหน้าใกล้แล้ว
คือแน่นแท้ คนที่แน่นน่ะ
พี่นาใกล้แล้ว
ธนามาหาเขาไปได้นี่ร้อยหกสิบแล้วนี่ครับพี่นี่สามคนนี่
อืมไปแต่
โอ้โหลูกนี้กระทืบ
นี่หูแล้ว
น้ำเต้าทอง
น้องต้องต้องกลับไปว่านไอ้เที่ยว
เอาก็ได้กลับไป
ซ่อม
ผมมีเลี่ยมมีคนสวยครับ
อาทิตย์รุ่นซ่อมหัวมาแก่เพิ่นเด้อ
ไม่ต้องมาไป
ตามหัวมาแก่เพิ่น
ผู้ใดเปียขาหัวชนะผู้ใดมัน โอ้ยี่โน่เขาเตี๋ยวเปียขาหัว
ตีกำหัว
เออ
ตีตีตีเขาตีอยู่
เตี๋ยวเนาะเขาก็เตี๋ยวเนาะ
เมียนหัวข่อยดีปานนี้เนาะพี่
อืม จืบติดเกี่ยวนะครับ
ปอเกมเกี่ยวลอย
โอ้โห
เนี่ย
ไม่รู้ว่าหนาวไหมนี้แกอาบน้ำแล้วยังนะครับ
ลงกลางหัวลง กลางหัว
กุ้งบ่เห็นหน้าตนหน้าตา
มีแต่เขาสีบีบ
นี
เป็นแต่หื่นเนาะคือคนโลกจิตให้ปะ
่
นิดหน่อยเยดีทั้งนั้นไอ้เที่ยวลูกดีนะครับลูกนี้
เบร โจมาเบิ่งบ่ โจไงบ่ฮะ
ไม่ใส่กางเกงเหลืองไม่มั่นใจนะครับไอเด็กคนนี้
อืม
กินเบียร์
ฮะโอ้ย เอ้ย
สดแยกมากินซอสแจงสามหมื่นนี่
โอ้ยแตกเอ้ยไปกินหมดส่วน
ส่วนเราสิมาบ่ว่าสินี่กิน
โจกตีนี้โอ้เต้โจกอันนี้
ส่วนเราว่าสิมาบ่หมู่บ้าน
ไอ้โจ๊กเราอย่างนี้แล้วไอ้โจ๊ก
หมู่บ้านสองลัง
ไปได้แล้วครับมารอขอเช็คกันเถอะว่า
ไอ้โจ๊กล้างงานมาเลยไอ้
หมู่บ้านสองลังไอ้ หมู่บ้านในแม่นเบิดสองลัง
เสียวเดียวนะ
แม่นกินฮอดเสร็จจนฮอดหาชั่วโมงอยู่นี่เหรอ เออ
จะว่าไม่ใช่ขึ้นเนี่ยไอ้เงี้ยน้องได้คิดออกไปแต่
เออ
ไปน้องอยู่ก็ไอ้บูตาเนาะ
ไอ้แม่ไอ้แม่นเสียยี่สิบสามขวดนะผมขึ้น
ไปเซ่เหรอ
ยี่สิบสามขวดนะ
ไอ้แม่น
โอ้บอกเลยว่ามันสิออกมาเนาะ
เออ
ไปไหนเพื่อน
โอ้ยว่าถ้าดูไว้หนามาอยู่เนาะ
คำเปียได้ดิ ลูกแรก วันนี้มีนัดนะครับท่าพระจะเข้ามาเดียว เรียกบังลงนะครับผม
โจกับ โจกับบักนี้ใช่ไหม นี่บักนี้
ขอจากแผลเนี่ย
หลังจากมัน
ขอจากแผลเนี่ยบักนัดไปแล้วเนี่ยมาหัน ถ้ากันหมานว่าทางบุญ เขาว่าไปสารคามแล้ว
ข้าม
นั่นใช่แล้วครับ
ซันแบงค์นู่นนึง
ป๋าลูกโยกนี่ เรียบร้อยดีครับ
ซันแบกดีกว่า
โอ้ตินโจตัวเป็นขึ้นนอนเลย
ทำไมต้องกูอ่ะ
น้องก็สิเป็นของไผ
เอ๊ะขาแตก
ซีเมนต์มาสิ ไม่ได้ทาครีมนะครับไอ้นี่มาทวงกูว่าขาแตกไอ้สัตว์
เจ้าบอกว่าสนับเจ้าบอกว่าชิมสนับสนุนนี่ขอมานี่
ถึงขาจะแตกนะครับแต่หัวใจไม่ได้แตกนะครับ
เนี่ย
มันแรงเนาะอะไรกัน อันนี้
คู่นี้มัน ใส่น้ำเกลืออยู่กับเตี้ยนะครับคู่นี้มีนักกรรม
ตัวเบิ่งเงินมากันกำใช่ครับปากกันนั่นตีกันกับปากกากาปากกาถ้าไม่ยินเนี่ย ปากกำใช่ซ้ำโจรนี่แหละ กว่าข้อแท้เขาเขาเนาะพอดปาก พี่เขาเนาะจะมาแพ้ซ้ำสักตัวยินเนาะ
ปลาสูงอีดีได้ซ้ำเจ้าเนี่ยเจอกับผมเนี่ยอีดี
ถูกไหมว่าเดี๋ยวมัน
ข้อแท่งเขาเนาะแท่งสิปากไอ้
ซื้อ
ตายเลยวะกากา
ไม่
เบนไอเบน
ถูกไหมว่าได้
ไม่ยินเนาะ
สูตรคนหน่อยไม่ได้ซะมาบอกหน่อยไม่ได้แล้วสนุกมัน สูตรคนตัวเล็กก็ได้ซะ
นี่เลยนะขอขอจะเพีย
เออแม่งก่อนก็มาแท่งมันปากเนาะตึก
มันน้องโก้ลงไปเพียครับมันน้องโก้
สีมันเจ็บมันเจ็บบ่
เตี๋ยไม่ไม่ได้นะครับมันคมสันกับโจ๊กนรงชัยนี่ครับ
แม่น
เป็นไส้น้ำเกลืออยู่ผมกับเตี๋ยให้ได้ครับคู่นี้
มันน้องโก้แอดมินลำไหอยู่ครับ
ถุยนี่ครับผมไปส่วนอีก
ตีมึงไว้มึง
เรียบร้อยดีครับลูกนี้ กระทืบมาติดเกี่ยวแน่นอนครับนี้กระชากขึ้นมานี่แน่โอ้โห
อ๋อเจ็บเจ้านี่
เก้าต่อไหนครับ เก้าต่อสี่นะครับคะแนนตอนนี้เป็นฝั่ง ผู้สูงอายุนะครับนำขึ้นไปก่อน
โอ้
สุดจะบดเก้าหรือไม่เปิดดีครับผม
กองข้ามมัน
โยกสวยหยอดอีกแล้วครับหยอดอีกแล้ว ชักครับชักลูกนี้ ถึงจะไม่หนาวก็ชักนะครับ นี่แหละครับร้อนก็ชักได้ครับ
โอ้ยเสียใจเดี๋ยวว่าต้องไปทั้งกู
เด็กก็น้อยเท่าไหร่กว่ายี่สิบ
ตัวพลิกได้ไปแล้ว
เก็บสี่สิบเตะได้เบิด
ทืบลงไป ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับผม
มันต้องดีเป็น
บ่
เหลี่ยมมัน
อ๋อพวกน้อยก็ไม่ได้ซันแบกเลย
บอลยกไป เสีย
นี่ไรเนี่ย เมื่อกี้ก็ได้เยอะที่บางงานดอกปากเนาะ
มันหลุดไล่ลูกยุ่งอย่างตัวคนซื้อขึ้น
บางงานดอกปากเนาะ อยู่เอฟโอดูไร
พี่เจียก็ได้อยู่
ยังไม่โทรศัพท์กูอยู่คนนี้
ติดเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ เหนือกว่ากันนะครับ
โอ้ไม่เหนือได้ไงครับเพราะว่า ครับ ทำเจ้าไหวเหรอ
คนยิ้มนู่นทุกนู่น
เหนือกว่ากันครับ
ฮะทำเจ้าบ่
ขามเชียวพนงไงนะเขา
แม่นเอาบ่
เขาอายุพ่ท่านถึงเพิ่นมาเพิ่นมาเตรียมเขาหรอก ป้าลูกเดีย
เพราะนั่นขามเจ้าก็แอดมินบ่นี่กูนี่
หามซี่ไปละหามซี่ไปละหามซี่ไปละ
มีขามเจ้าวัวงูฝัน
มาแล้วไป หามซี่ไปนี่หามซี่ไปนี่
โอ้ยตั้งแต่เกิดแล้ว
มันลอยว่าปีขึ้นหลัง
เหี่ยว
ถ้าสัก
เหี่ยวหกเกี่ยวเลย
สามทศวรรษที่แล้วนะครับคู่นี้ถือว่าคู่ work นะครับ ไปแล้ว ยกเข้ามาเหมือนเดิม
กูนี่กูนี่นี่เกิดใจจะตายสามเที่ยวนี่
หาทุ่มหาทุ่ม เมียน ยี่สิบสามขวดไอ้แม่นเสียขึ้น
มันมีขวดอะไรอยู่หัน ว่างอยู่หันมีขวด
มันเก็บไปแล้ว
ทั้งเบิดไหม
ยี่สิบสามขวดนึงมั้ง
เพราะฉะนั้นที่สิมาก่อน ต่อต่อหาซีเราใจก้อนหาขวด
บอลอันนั้นเราไม่ใจ
ฮะ
เราไม่ใจเราใจแต่ในเกม คนพอพงพอพงซื้อไม่ใจ
เออ เออเราซื้อมาก่อนหาขวดนั่นดีเราซื้อ
สามสาม
เราซื้อมาหาขวดก่อน ใจก่อนซื้อกินก่อนเลย
เรามาสามพันเราเราก็ไม่จะแบบ
เบิดหลายดอกเพื่อน
กูยังเสียพันกว่าบาทอยู่
เทียสามขวดเทียสามขวดเนาะ
ก็ลองมึงแล้ว
จะได้แก้เพียแพ้มา
เราขอมาเค้กอีกสองขวดดิมาขึ้น เค้กเสียกูดิสองเกมแรก ที่แรก
ตาตาพี่ใส่หาขวดแล้วเจ้า ผมบักยินบักอันเนาะ
โอ้บ่บ่ลงบ่ถึงหรอก
โอ้หลังๆมาไอ้โบตาเหนียวเนาะ
โอ้เรากินแหนมตะเดีย
อ่าเสียใจมาไม่รู้เนาะ
เสาสายมันนี่อาทิตย์แล้ว
วันนี้มันอัน
เจนเนอร์เจนเนอร์
ได้ดูกันไอ้นั่นเตี้ยวเตี้ยวขามันนี่
เหลี่ยมต่อไปใครครับ ติดเกี่ยวแน่นอนครับลูกนี้ถ้ากระทืบมาอย่างนี้
โอ้ขาเจ้าละ
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยดึงเนี่ยดึงยังน้อยเนี่ยดึงยังน้อยเนี่ยดึงยังน้อยเนี่ยดึงไปยังน้อยเนี่ยโอ้ เกมไหนเดี๋ยวเตี้ยเรื่อยเลี่ยมดิ
ปฏิปฏิปฏิ ปฏิไปเช็คกินนู่น โอ้ยเจ้า เอาจะมาตื่นมาส่ง เนี่ย ตื่นตื่นมาเลยว่ะ มันจะกองเงินกองขยะเนาะแถวเอาขึ้นมา
อืม
นี่
ฉากเองนะครับ เรียบร้อยดี
เอาก็ไปเกี่ยวโม เออมาเจ็ด
เหนื่อยมากเลย
เดือน ไม่เพียงว่าเจ็ดเนาะ นี่นี่นี่ พวกกันนี้กัน
อืม
พวกกันนี้รู้ว่าหอดเจ็ด
ไหน มามือหอดเย็นเอา เออ
ขึ้นนี่
ว่าเจ็ดขึ้นนี่หัวมือหอดเจ็ดไม่หันหอดมันก็หอดตัวเนาะ
อ๋อเจ็ดขึ้นไง เจ้า
อยู่ตอนนี้มือขาวมี เสือฟี่ไปเลยเสือฟี่ไปเลย
เดี๋ยวเราดึงราคาไปก่อนเดี๋ยวดึงหน่อยก็เอาขึ้นดอก ติดเกี่ยวอีกแล้ว ไม่น่ารอด หลังเท้าข้ามมาได้หรือไม่กระทืบไป
เสือฟี่ได้ไปล้างครับ
จบเกมไหมครับผม
พี่
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เรียบร้อยครับผม
เสือ